สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและอยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องนาลีสาวตะโอ้ยคือเก่า มื้อนี้นาลีบ่ได้มาคนเดียวพี่น้องเอ้ย มากับ
แทมมี่
แทมมี่คือเก่าเนาะ สาวแว่นของเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาทางสองสาวมีภารกิจพี่น้องเอ้ย ภารกิจนั่นก็คือไปแจก แตนแตนแตน
แจกซาลาเปา
ซาลาเปาเนาะพี่น้อง ก็คือซาลาเปาแซ่บอันนี้นะ คันว่าขายก็แม่นก้อนละ 5,000 กีบ ตกอยู่เป็นเงินไทยก็ประมาณ 10 บาทเนาะพี่น้อง ประมาณ 10 บาทก้อนหนึ่ง จักหน่อยเฮาสิขายให้เบิ่ง และมื้อนี้เฮาจะบ่ได้มาขายเนาะพี่น้อง เฮาสิเอามาแจกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแจกเฮาจะบ่ได้แจกทุกคนเนาะ เฮาสุ่มแจกเอาแบบว่าเฮาเบิ่งว่าผู้ใดที่แบบว่าลักษณะแบบบ่น่าจะมีเงินซื้อกินหั้นนะพี่น้อง แบบเฮาสิแจกให้เพิ่นเนาะ โอ้ อีหยังเนาะมานี่ และมื้อนี้เนาะ นาลีกะลืมบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ทางต่างประเทศ แต่เพิ่นเป็นคนไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นได้อุดหนุนซาลาเปาของสาวแทมมี่เนาะ เพราะว่าสาวแทมมี่ขายซาลาเปาพี่น้อง สาวนาลีแม่นขายหวยเนาะ แต่สาวแทมมี่แม่นขายซาลาเปาแซ่บ เพิ่นก็ได้อุดหนุนจำนวนเงิน 500 บาทพี่น้อง เพิ่นก็ได้ส่งเงินไป ส่งเงินอิหยังเนาะนี่ ส่งเงินตั้งแต่เช้าแล้วเนาะพี่น้อง ส่งมาให้ทางสาวนาลีและก็สาวแทมมี่มาเฮ็ดภารกิจนี้ให้เพิ่น ก็คือมื้อนี้ก็คือเนื่องในวันเกิดของลูกชายอ้ายเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยแบบอยากเฮ็ดบุญ ก่อนอื่นก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนาะ สุขสันต์วันเกิด ก็ขอให้ลูกชายของอ้ายเพิ่นสุขภาพแข็งแรง เหื่อแฮงเพียงพอ การงานเจริญรุ่งเรืองเนาะ และมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีหั้นแหละพี่น้อง เฮาทั้งสองก็ได้รับภารกิจ แล้วก็กำลังสิมาปฏิบัติเนาะ แต่บ่ได้แจกทุกคนหั้นแหละ คือนาลีบอกแจกแบบเฉพาะผู้ลางคนเนาะ ที่ว่าเหมาะสมที่เฮาจะแจก ในใจก็อยากแจกเบิดตลาดเลยพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เนาะ ของเฮามันบ่ได้หลายขนาดนั้น โอ้ ในนี้มันสิมี 60 ก้อนพี่น้อง 60 ก้อนก็คือ 60 คนเนาะ บ่ฮู้ว่าผู้โชคดีที่สิได้กินซาลาเปาแซ่บแล้วก็ฟรีพร้อมหั้นมีไผแน่ เดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้อง และเฮามามื้อนี้แม่นมาสามคนเนาะ มีแทมมี่ นาลี แล้วก็โกปี โกปีเป็นมือกลองเนาะ เป็นน้องชายของเฮาคือเก่า บ่ได้ร่วมงานกันก็โดนโดน เฮ็ดหยังส่วนนี้
กดมัน
มันต้นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเฮาเริ่มไปกันเลยเนาะ หายแล้ว หนึ่ง สอง สาม เอาละค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาสิพาพ่อพี่น้องย่างไปสุ่มแจกเลยเนาะ เดี๋ยวเฮา ขายซาลาเปาให้เบิ่ง มา มาขายไกลๆ เนาะค่ะ ขาย
มาเบิ่งซาลาเปาสาว
เป็นตาแซ่บบ่ ซาลาเปาสาวแทมมี่ตะโอ้ยนะพี่น้อง ในนี่ก็ 60 ก้อนคือเฮาว่าแหละ แม่ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ที่ว่าสຽงก็จะรบกวนแน่ เพราะว่าอยู่ในตลาดเนาะพี่น้อง รถเที่ยวไปเที่ยวมา <laughs> อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ รถแบบหลายเนาะ นี่ก็เป็น 5 โมงแลง เป็นเวลา 5 โมงแลงพี่น้อง กะคนก็หลายเนาะ เขาเจ้าเลิกการเลิกลาพี่น้อง ไป เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเฮาไปสุ่มแจกกันเลย มานี่ไปแจกโซนเทิงพุ้นเนาะ ไป เฮาย่างมานำกันเลย
ຫຼືວ່າຕັດເອົາເລີຍບໍ່? ຮອດວັກພຸ້ນ.
ຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດ ເຫັນໝົດອື່ນຂາຍໄດ້ ແຂງອື່ນກໍ ໂອ້ຍ ຢືມໃນລະຕູ້ນີ້ເດີ.
ໂອ້ ຄົນບໍ່ຫຼາຍເນາະ. ບໍ່ ຊາລາເປົາໃຫ້ເດັກນ້ອຍ.
ເອົາແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ສາວນາລີກໍໄດ້ຮັບມອບໝາຍຈັບກ້ອງໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິສະເຫຼີຍແລ້ວ ເພາະຫຼາຍໆຄົນກໍສົນໃຈເນາະວ່າແບກອີ່ຫຍັງກັນ. <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາຊິໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນແຈກເລີຍເນາະ ຄົນລະກ້ອນ ຄົນລະກ້ອນ ນັບແຕ່ຕອນນີ້ເລີຍ ເອົາໃຫ້ເລີຍ ແທມมี่ ຈັດການເລີຍ ເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມແລງໆກໍຊິປະມານນີ້ ນັ້ນ ໃຈ ອັນນີ້ ໃຫ້ເລີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິແຈກຮອດໃສເນາະພີ່ນ້ອງ ຮອດໃສກໍຮອດຫັ້ນເນາະ. ໄປ ເດ ໄດ້ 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 ເດ ໃຫ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນບັນຍາກາດຍາມແລງໆເນາະ.
ໂປຣໂມດຊາລາເປົາ
ໂປຣໂມດຊາລາເປົາແດ່ເດີ ໂປຣໂມດຊາລາເປົາສາວຕາໂອຍແດ່ເດີ. ມື້ນີ້ອາດຈະມາແຈກ ແຕ່ມື້ອື່ນນີ້ອາດຈະມາຂາຍເດີພີ່ນ້ອງ.
ກິນແລ້ວຊິແຊບບໍ່ຫຳ?
ຊາລາເປົານາລີນີ້ແຊບເດີ
ຊາລາເປົາແທມมี่.
เออเพิ่นเมื่อตอนลูกสาวอ้าวขอบใจขอบใจไอ FC เพิ่นแน่
ขอบใจเด้อ
<laughs> นี่นะพี่น้อง
สิข้าไปกดไลค์
นี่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 เอาให้นี่นะเออโทษโทษโทษนี่ทางหลังนี่เอาให้แน่
ก็ได้แซ่บบ่ก็เว้าได้
แซ่บแซ่บ
ผู้ได้กินแล้วก็ผู้ได้กินแล้วก็รีวิวเด้อ <laughs> อ่ะเอาให้เพิ่นว่าเนาะโอนน่ะ
ขอบใจขอบใจ
<laughs>
5,000แม็กล่าพัน
ก็ปียังลายบอกเอ๋ยสิไปแจกนำได้ได้ได้
เป็นยังไง
มาว่าก็ปีมาถือเบิ่งมาถือเบิ่ง
มันบ่
เอาไป ได้แจกเลย
เปลี่ยนเลยนาลีเนาะ
บอสแจกมันกันเลย
ไว้ได้อย่างอะไรนี่ ใจ
ซ่าๆในที่มันไวโพดเออ
เด็กน้องไม่ไม่ใจแถบเอาไปให้แม่ๆอยู่ใน
เข้าเลยบ่บ่เข้าเนาะเออนี่นี่
ยีละยงยีละ
เน็ตแต่ไม่ทะลุ
เอ้าขอบใจขอบใจไอ้ายเพิ่นนะ
ใจขอบใจขอบใจ
เชิญนะเดี๋ยวเชิญกล่องเอายายเทียบนะมือดอกโอนมานลายบุปผาแป๊ดได้น่าโอนใหญ่เอาให้เขาเอา
เนี่ยเขา
ลดดกละลดใจขอบใจ FC ใจงามๆนะขายยังนี่ อันนี้เพิ่นขายขนมเด้อพี่น้องน้องสาวเอาบ่เจ๊ปุยเอาบ่
น้องสาวเออน้องชายบ่สบาย
ซาลาเปาบ่เอามาให้แน่นึง
ใจแบบบ่เอา
มาลูกมากระเล็บโอ้หมูแจกขอบใจเด้อ
ก็ต้อง
ขอบใจขอบใจ
อุดหนุนสาวแทมมี่เด้อมื้อนี้เพิ่นมาแจกมื้อนี้เพิ่นมาแจก
มาขายอยู่ตลาดแดงเด้ออุดหนุนซอย
เอาอ่ะ
เอา
พ่อค้า
พยานจะบุญบ่มีแล้วนั่งเอ้ย
ค่ะได้เนี่ย
สิเบิด
เออถ่ายแล้วกัน
อ่ะผู้สาว
มื้ออื่นซื้อกินเด้อ
ผู้สาวเด้อพี่น้อง
ก็ต้องโปรโมทตีว่ะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
นะ
ไอ้ดงไอ้ล่างเด้อ อันนั้นขอบใจขอบใจอันนั้นเอานายไม่ค่าได้เด้อ
ขายดีขายดีอยู่บ่
ขายดีอยู่
ขายดีขายดีเนาะ
แม่นมื้อหนึง4-5 ล้านแล้วบอกว่าเพิ่มอ่ะ
ขายดี เนื้อทางบ้านเฮาอันโลเท่าไหร่เนี่ย
แสนเช้า
120,000เนาะพี่น้องซี้นงัวเนื้องัวน่ะโลนึง 120,000
ก็จะม่วนมื้อหนึง4-5 ล้าน เอาเขาก็เว้าเอาแล้วเพชรไปเว้าหน่อย
120,000ก็สิประมาณ
ไปเว้าหน่อยจังได๋
200 อ่ะ
ได้ แต่มันสิบ่มีคนมาแว
200 บาทเนาะพี่น้องประมาณ200 บาท เอานี่ให้เจ้าขนมเอาบ่
ได้เด้อ
เอาโอ้บ่เอา
เด้อบ่ได้เอาง่ายๆเด้อเด้อ
ให้ไว้ซะ
เออ
แจก อาหารให้เจเพิ่นนี่
ใจละลาย
ชิมเลยเด้อชาวตำรวจ
เออได้ได้
มันมาแต่ไสน่ะ
เฮ็ดเองนี่เนี่ยค่ะซาลาเปาแต่
มานะแต่กูจะเข้าคลิปมาเด้อมาเด้อ
มื้อนี้หัน มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้อุดหนุนแบบเมาหมดแล้วก็เอามาให้แจก
ซาลาเปา
แต่บ่พอกัน <laughs> แต่เท่าใดกัน
ให้เขาอุดหนุนกับจี้ตี
อันนี้ให้เพิ่นเบิ่งเอาเด้อเดี๋ยวได้บอก
ให้เขามาอุดหนุนตีกับจี้นี่ฮะ
โอ้ มื้อหน้ามื้อหน้า
เด้อให้เขามาอุดหนุนเด้อ
มาขอบใจ FC ก่อน ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีว่ะ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
อ้าวอันนี้แม่ค้าน้อยร้อยล้านเด้อพี่น้องเอาบ่ โอ้เบิดเลย เบิดแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้เบิดแล้วเด้อจะบ่ได้แจกแล้วเพราะว่าสามก้อนนี่แม่นทั้งสามเฮาจะกินเองเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิกินให้อ้ายเพิ่นเบิ่งคือกันเนาะ
เอาเลยเลยจะน้อยเลยข่อยเลย
นี่นะพี่น้องวิธีกินเด้อบ่
เออบ่พูดเจ้าของซาลาเปาอ่ะนะ
รีวิวเนี่ยก็ได้
เออรีวิว
ได้ซาลาเปานะแบบมื้อนึงเดี๋ยวขายเท่าใด เฮ็ดประมาณเท่าใด
มือละ 50ก่อนประมาณ
จักก่อน มื้อละ50ก้อนนะพี่น้อง50ก้อนกะ
ตัวนี้เอามาอยู่ว่าตัวนี้มาแถมอยู่บ่นี่
250,000 กีบเนาะ
ตัวนี้มาแถมทางพี่เด้อ
200,000 250,000 กีบกะสิประมาณ500 บาทเนาะเช้าแทมมีขายได้มื้อหนึง500 บาทหักขึ้นกำไรกะเล็กๆน้อยๆเนาะบ่หลายอันนี้แม่นเฮาสิซิม
มาทางพี่เด้อก่อนหนึ่งนะ
หมดแล้ว
ของคิดเองเห็นบ่
นี่พี่น้อง
รู้สึกจังได้เลย รู้สึกจังได้กิน บ่กินซาลาเปาอันแซ่บอยู่บ่
หน้าตาประมาณนี้เลยพี่น้องโคตรแซ่บเลยมื้อหน้ากะทามีผู้ใหญ่ใจบุญอีกอะอุดหนุนสาวแทมมี่อีกเด้อเฮาสิพากันมาแจกอีกพี่น้องมาแบ่งปันหอยยิ้มเนาะให้พ่อแม่ ประชาชนบ้านเฮานั่นแหละบ้านตะโอย <laughs> บ้านเทศบาลเนาะ แซ่บบ่แม่นค่ะ แซ่บเนาะเฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง มือกล่องหันขึ้นน้ำลายแล้วอยากแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮาขออนุญาตกินเบิดก่อนเนาะ บาง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 5 วันที่ 5 กุมภาเนาะ ก็คือนาลีจะได้ลงคลิปแม่นเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้อง เงินเหลือบ่มี เบิดแล้ว เบิดเนาะ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດມື້ນີ້?
ຮູ້ສຶກດີໃຈຫຼາຍ ແລ້ວກະບໍ່ຮູ້
ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ
ส่งผู้สาวได้ที่นะ
ເອົາລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພາລະກິດຂອງເຮົາເນາະ แจกซาลาเปาให้พ่อแม่ประชาชนบ้านเฮา แล้วก็น้องๆ เนาะ ก็อาจจะบ่ทั่วบ่เบิดเนาะ แต่เฮาก็ตั้งใจมาแจกด้วยใจเนาะ ก็รู้สึกดีใจซาบซึ้งหลาย แล้วก็ขอบใจอ้ายใหญ่ทางต่างประเทศหลายๆ เนาะ มื้อนี้ก็ทั้งเฮาสองคนสามคนก็แบบดีใจ แล้วก็มีความสุขหลายเนาะ ที่ได้มาแบ่งปันฮอยยิ้ม แล้วก็เป็นสะพานบุญให้แก่เพิ่นเนาะ และเฮาก็หวังว่าเฮาจะมีโอกาสแบบนี้อีกเนาะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าดีใจนะ แบบเวลาเฮาย่างไปตลาด ไผๆ ก็แบบยิ้มเนาะ ที่ว่าเฮาได้ไปแจกให้เขาเจ้า อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม แต่ว่าเฮาก็ให้ด้วยใจเนาะพี่น้อง กราบขอบใจเพิ่นอีกครั้งเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็นาลี แล้วก็แทมมี่พร้อมทีมงานก็ตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวสิให้แทมมี่ฝากเนาะ สิฝากหยังเถิงอ้ายเพิ่น ก่อนอื่นนะ ຮູ້ສຶກແນວໃດມື້ນີ້?
ກ່ອນອື່ນກໍຮູ້ສຶກດີໃຈເນາະ ແລ້ວກໍຢາກຂອບໃຈອ້າຍຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໄດ້ອຸດໜູນຊ່ອຍນ້ອງ ແລ້ວກໍຂໍອວຍພອນ ເນື່ອງໃນໂອກາດວັນເກີດລູກຊາຍຂອງອ້າຍເພິ່ນເນາະ ຂໍໃຫ້ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນນະ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຊິໄດ້ຂາຍໝານ ປະສົບຜົນສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ວຽກງານເນາະ. ນ້ອງກະເວົ້າບໍ່ເກັ່ງປານໃດ
ແຕ່ວ່າ
ຂອບໃຈ ຮູ້ສຶກຂອບໃຈ ຫຼາຍໆ ແລ້ວກະອີ່ມບຸນແທນອ້າຍເນາະ ແບບເຮົາໄດ້ມາແຈກ.
ແມ່ນ ຄືແບບກະຫວັງວ່າສ່ວນບຸນນີ້ຊິໄປຮອດໄປເຖິງທາງອ້າຍເພິ່ນ ແລະກະທາງລູກຊາຍເພິ່ນເນາະ ແລະເຮົາກໍບໍ່ຂໍອອກຊື່ສຽງຮຽງນາມເນາະ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງເອົາເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕັດຄລິບຫຍັງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍຈະໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍກາບຂອບໃຈອີກຄັ້ງເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນ ແລະກະຄອບຄົວຢູ່ດີມີແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະເຮົາທັງສອງກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກະຈົບພາລະກິດແລ້ວ. ຈັ່ງໃດກະຄືເກົ່າ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ
ຝາກຊາລາເປົາແດ່ເດີ ຢ້ານວ່າມີຄົນຢາກຊື້.
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນາລີສາວຕາໂອ້ຍແບບນີ້ຄືເກົ່າເນາະ. ບາຍບາຍ ແລ້ວກໍຝາກຊາລາເປົາ ຝາກອຸດໜູນຊາລາເປົາ
ໄປໄກໄປໄກມາ
ແມ່ນ ເພາະວ່າສາວແທມมี่ຈະມານັ່ງຂາຍຕອນແລງເນາະ ເປັນຕອນແລງແມ່ນສາວແທມมี่ຈະມານັ່ງຂາຍຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດແລງແຫ່ງນີ້ຫັ້ນນະ. ບາງທີບາງມື້ເນາະ ເຮົາ ນາລີມີໂອກາດມີເວລາ ນາລີກໍຊິມາຂາຍຊ່ອຍສາວແທມมี่ເນາະ ຂາຍຊາລາເປົາຊ່ອຍເພື່ອນຮັກເນາະ ເພື່ອນຮັກຂອງເຮົາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ບາຍບາຍ ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໆໄປ.